รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล สนับสนุนโดยกทปส.สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show Celeb Talk นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ เป็นบทสรุปนะคะ เรื่องราวของพี่นุ่นรุ้งทองนะคะ หรือพี่นุ่นดารันทิตากวิน ที่เราคุยกันว่าพี่เป็นผู้หญิงที่สตรองจริงๆ ค้นพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่ 2 ก็ผ่านการรักษานะ มีกำลังใจที่เข้มแข็ง เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่ามะเร็งที่ว่ามันร้ายแรงในมุมมองของหลายๆคน พี่นุ่นบอกว่ามันให้บทเรียนกับพี่ด้วยนะ เป็นยังไงคุยกับพี่นุ่นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะ จริงๆเราพูดถึงมะเร็งในมุมของพี่ พี่บอกว่ามะเร็งเนี่ยมันสอนอะไรพี่ มันเปลี่ยนชีวิตพี่ยังไงบ้างคะ
มันให้คำสอน มันให้คำเตือน มันทำให้ตาเราสว่าง มันทำให้เราแบบเหมือนกับที่เขาพูดกันว่าใครตื่นก่อนรอดก่อน
บางคนก็บอกโอ้โหโชคร้ายมีมะเร็ง แต่พี่มองมันเป็นคำสอนเป็นอะไรเงี้ย
ค่ะ มันกลายเป็นคำสอนตรงที่ว่าถ้าเราไม่เป็นเรายังปฏิเสธการออกกำลังกาย เรายังปฏิเสธการนอนให้เพียงพอ เรายังปฏิเสธการหาอาหารดีๆ เราจะปฏิเสธมันทุกอย่างว่าแบบเดี๋ยวก่อนก็ได้
มันปรับชีวิตเราเลย
ใช่ค่ะ มันเปลี่ยน แล้วมันทำให้เราแบบรู้แล้วว่าอะไร มันเป็นโทษ ไม่เอาแล้ว เข็ดแล้ว ไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วอยากจะพูดว่าเราอะไปปรุงแต่งมัน คือเอาเป็นว่าเราไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสัตว์ที่เกิดมาบนโลกนี้แล้วจะต้องกินอาหารอร่อยนะ แต่ต้องไปปรุงมันนะ เรากินเพื่ออยู่รอดอะตามธรรมชาติอะได้แล้ว พอแล้วอะไรเงี้ยพูดแล้วประเสริฐเนาะ
แต่ลองเปลี่ยนสิ
แต่ว่า <laughs> ในทางปฏิบัติก็มาครึ่งๆอะไรเงี้ยก็พยายาม
<laughs> แต่พี่ดูเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ภาวะจิตใจดีเอาแหล่งกำลังใจหรือวิธีคิดบวกๆออกมาจากไหนอะพี่
พี่ว่า จริงๆแล้วคนเราต้องคิดให้ได้ว่าเราเกิดมาใช้กรรมอะ คือทุกคนใช้กรรมมากน้อยแล้วแต่สุขทุกข์มันก็จะเป็นแบบเกิดดับไปตลอดเวลา อันนี้ที่พูดได้ก็เพราะว่ามันก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะนะคะ สุขอยู่ที่เรา ทุกข์ก็อยู่ที่เรา ใช่ไหมคะ มันอย่าให้คนอื่นมามีอิทธิพลทำให้เราทุกข์ อย่าไปหวังว่าคนอื่นจะต้องมีอิทธิพลมาทำให้เราสุข ทุกอย่างมันเกิดที่ตัวเราได้
แล้วเราก็จะผ่านมันไปได้
ถูกต้อง
ถ้ามีคุณผู้ชมดูอยู่ แอนเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยตอนช่วงที่อาจจะมีคนในครอบครัวที่เป็นมะเร็ง
ค่ะ
หรือตัวเขาเองเป็นอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงหาข้อมูลกันจริงๆนะว่าเฮ้ยฉันต้องจัดการกับตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ พี่เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยจะได้ไปพูดคุยบนเวทีนะคะ กับงานที่แบบว่ามีแบบรวม คนที่เป็นมะเร็งทั้งหลายมานั่งฟังอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่เจอก็คือว่าทุกคนอะงมทาง ทุกคนต้องการทิศทางว่าต้องทำยังไง คนนี้บอกห้ามกินนั่นคนนั้นบอกห้ามกินนี่ฉันกินได้จริงๆเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าอะไรที่มีความสุขทำไปแต่คุณต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องก่อนนะเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราต้องการอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยอมรับกับมันพอยอมรับได้แล้ว
อ่าอ่าอ่า
คุณจะทำมันแบบมีความสุข
สุดท้ายถ้าจะถามว่ามะเร็งเนี่ยถ้าพี่มอง พี่ได้หัวใจสำคัญข้อเดียวเลยนะที่พี่เรียนรู้จากมะเร็งบทเรียนที่พี่บอกว่าอันเนี้ยมันสำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ยคืออะไร
ค่ะ อย่างที่บอกแหละว่าชีวิตเราอยู่ด้วยความสุขที่สร้างขึ้นมาเอง
อือฮึ
เราทุกคนมีภาระหน้าที่มีความเครียดมีพลังลบเกิดขึ้นได้เสมอเพราะฉะนั้นจะทำยังไงก็แล้วแต่ให้มันดึงตัวเองให้กลับมามีพลังบวกให้ได้
อืม
คือแค่นี้เลยค่ะที่นี่คือที่เรียนรู้กับมะเร็งแล้วเชื่อว่า
อือฮึ
สิ่งนี้จะทำให้กับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน
อืม
ทุกอย่างมันจะดีกับร่างกายถ้าคุณมีหลักแค่นี้เอง
อือฮึเหมือนเป็นโจทย์ที่ถ้าเราไม่เคยเจอโจทย์เนี้ยมันจะไม่เค้นวิธีคิดบวกออกมามันจะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแต่เมื่อ
ใช่ โอ้ชอบคำว่าเข็น
พอเจอโจทย์เนี้ยมันเป็นการบีบที่เราต้องเค้นวิธีคิดให้เรารอดให้ได้
ใช่ใช่ ใช่
แล้วมันก็เป็นวิธีเค้นออกมาพอได้เป็นการคิดบวกจากนี้ไปวิธีคิดกรอบวิธีนี้มันจะใช้กับทุกสถานการณ์ได้ไปหมด
อืม ถูกต้อง
ถูกต้อง
ค่ะชอบชอบชอบ
<laughs> อ่ะ เรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะทุกอย่างมันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่เราต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งที่จะผ่านมันไปได้นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะพี่นุ่นสวัสดีค่ะเอาละค่ะนี่คือข้อมูลดีๆนะคะที่มีมาฝากกันใน
<laughs> ค่ะ ยินดีค่ะ
Young at Heart Show Celeb Talk ค่ะ